มาหวานกันบ้างดีกว่าครับผมจะทำชีสเค้กแต่เป็นชีสเค้กที่มีหน้าตาแปลกไปจากที่คุณคุณคุ้นเคยนะครับผมจะทำชีสเค้กในรูปแบบของพาร์เฟ่ชีสเค้กเสาวรสมะพร้าวครับ เอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำส่วนประกอบของตัวชีสเค้กกันก่อนนะครับผมจะใช้กะทิส่วนแรกนะครับซึ่งมีหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ยครับนำไปตั้งไฟกับน้ำตาลมะพร้าวนะครับเพื่อให้น้ำตาลกับกะทิเนี่ยเข้ากันดีครับส่วนเจลาตินนะครับสูตรนี้เราใช้เป็นเจลาตินผงครับเราจะทำให้เขาพองตัวก่อนโดยการที่ว่าใส่ลงไปบนน้ำเย็นครับ ผมนำครีมชีสนะครับใส่ลงในโถผสมครับแล้วก็ตีให้คลายตัวเล็กน้อยนะฮะอ่าพอเขาเริ่มคลายตัวนิดหนึ่งนะครับเราก็จะใส่กะทินะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือห้าสิบมิลลิลิตรนะครับลงไปครับสำหรับชีสเค้กสูตรนี้พลจะปรุงรสด้วยกลิ่นอัลมอนด์ครับกลิ่นอัลมอนด์ที่พลใช้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น กลิ่นอัลมอนด์ที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับดังนั้นเนี่ยใช้นิดเดียวเนี่ยนะครับก็ทำให้ชีสเค้กของเรามีความหอมแล้วครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็ตีเนี่ยฮะ ให้กะทิ กับตัวครีมชีสเนี่ยครับเข้ากันครับจนเนี่ยครับส่วนประกอบของกะทิแล้วก็ตัวครีมชีสแล้วก็กลิ่นอัลมอนด์เข้ากันดีครับกลับมาดูที่กะทิอีกส่วนหนึ่งของเรานะฮะที่เราใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ฮะละลายดีแล้วนะครับพอละลายดีแล้วเรายกออกจากความร้อนครับผม คนเล็กน้อยนะครับประมาณหนึ่งนาที ใส่ตัวเจลาตินนะครับที่เราแช่น้ำจนพองแล้วลงไปครับหลังจากที่ใส่แล้วเนี่ยฮะคนก็จะคนเจลาตินกับส่วนประกอบที่ยังอุ่นๆอยู่เนี่ยนะครับให้เจลาตินละลายดีครับพอละลายดีแล้วนะครับผมถึงจะใส่ลงไปในส่วนประกอบของครีมชีสครับใส่ลงไปทีละครึ่งนะครับ จะได้ผสมกันง่ายๆครับส่วนประกอบที่ได้จะต้องเนียนดีนะครับหลังจากที่เนียนแล้ว เราก็หาภาชนะสวยๆคุณผู้ชมจะใส่ แก้วค็อกเทลน่ารักน่ารักนะฮะหรือถ้วยลักษณะไหนก็ได้นะครับแต่ต้องไม่ใหญ่เกินไปนะครับเพราะว่าเราจะเสิร์ฟเป็นขนาดที่พอดีหนึ่งคนรับประทานนะครับ สูตรนี้ก็ได้ประมาณสี่ถ้วยนะครับ เราเคาะฟองอากาศเล็กน้อยครับหลังจากนั้นก็นำไปแช่ในตู้เย็นนะครับให้ตัวชีสเค้กซึ่งเป็นชีสเค้กแบบเย็นของเราเซ็ตตัวดีครับกระทกรกนะฮะหรือว่าเสาวรสเรียกเขาให้เพราะนิดนึงแล้วกันเป็นภาษาอังกฤษเพราะมากเลยนะครับ passion fruit เอาละล่ะเราใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบกรัมเดี๋ยวเราหั่นนะฮะ เขาจะมีเม็ดด้วยนะครับผมใช้เม็ดด้วยครับผม ผลเพิ่มน้ำนิดหนึ่งนะครับใส่น้ำส้มคั้นลงไปครับ น้ำตาลทรายครับผม นอกจากนั้นเนี่ยครับผมจะใช้ตะไคร้ครับก็หั่นเป็นท่อนใหญ่ๆ แล้วก็ตั้งไฟเลยครับเราก็จะเคี่ยวตัวซอสไปเรื่อยๆกลิ่นหอมของตะไคร้ก็จะลงไปอยู่ในตัวซอสครับเราจะเคี่ยวจนซอสเหนียวขึ้นซอสจะมีลักษณะที่ใสแล้วก็นำออกมาพักให้เย็นตักตะไคร้ออกก็ใช้ได้แล้วครับระหว่างที่เราเคี่ยวตัวซอสนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวบิสกิตนะครับบิสกิตเนี่ยผมจะทำให้เป็น crumble แล้วมาโรยด้านบนแทนนะครับผมใช้ Digestive Biscuit ครับ นอกจากที่เรารับประทานเฉยๆแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเราสามารถนำมาประกอบของคาวหวานได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะบดเขาทำเป็นตัว crumble มาโรยบนชีสเค้กของเรานะครับ พลใช้ไม่เยอะมากครับประมาณเจ็ดสิบห้ากรัมนะครับตอนนี้พลก็จะบด Digestive Biscuit ให้ละเอียดครับ พลใส่เนยละลายลงไปนะครับ เราขยำนิดนึงนะครับให้ส่วนประกอบของเนยเนี่ยเข้ากันกับบิสกิตครับ นำเข้าอบครับ เป็นเวลา สิบ นาทีครับกลับมาดูที่ซอสของเรานะครับอยากให้ซอสสวยต้องช้อนฟองครับ ซอสของผมข้นได้ที่พอแล้วครับ อ่ะนำออกจากความร้อนครับหลังจากนั้นนะฮะตะไคร้ เราก็นำออกไปได้เลยครับ ซอสของเราเรียบร้อยดีแล้วครับเห็นไหมครับตัวซอสก็จะมีความใสขึ้นนะครับในระหว่างที่ร้อนๆเนี่ยครับอาจจะดูไม่เหนียวมากแต่เมื่อเราพักให้เย็นตัวลงนะครับซอสจะมีความเข้มข้นขึ้นอีกครับสำหรับช็อกโกแลต decoration ที่ผมจะใช้นะครับวันนี้ใช้เป็นสีขาวครับเพราะว่าจะได้เข้ากับตัวชีสเค้กครับเวลาที่จะทำช็อกโกแลต decoration ง่ายๆนะครับผมจะเลือกเป็นช็อกโกแลต compound ใช้แค่ไหนก็หั่นออกมาแค่นั้นนะครับเดี๋ยวพลจะสับให้เป็นชิ้นเล็กนิดหนึ่งวันนี้ละลายง่ายๆเลยครับละลายในไมโครเวฟครับ ละลายในไมโครเวฟประมาณหนึ่งนาทีก็พอแล้วครับหลังจากนั้นนะครับผมเตรียมน้ำตาลทรายไว้ครับเนี่ยฮะเราใส่ถาดไว้นะครับกระจายให้บางๆเดี๋ยวจะแต่งช็อกโกแลตบนน้ำตาลทรายนะครับเวลาพลิกขึ้นมาเนี่ยครับตัวช็อกโกแลตของเราก็จะเป็นเกล็ดเล็กๆสวยงามครับ ช็อกโกแลตละลายแล้วนะครับเดี๋ยวเราคนเขานิดนึง แครกเกอร์พลก็ได้แล้วครับชืบ ทำเขาออกมานะฮะ พักให้เย็นลงครับแล้วเดี๋ยวเราก็สับๆเขานิดนึงฮะ แล้วเราก็จะพักให้ตัว white chocolate ของเราเนี่ยนะครับแข็งตัวบนน้ำตาลครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันแล้วนะครับผมเอาตัวซอสเสาวรสนะครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือโฉมหน้าสวยๆนะครับของพาเฟ่ชีสเค้กเสาวรสมะพร้าวครับ